สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Line Rangers นะครับ ปิดลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ruby ที่ได้มาก็ ใครยังอยากได้ตัว นัตสึกับเอลซ่าอยู่ก็เปิดได้นะครับ ก็เดือนหน้าเป็นตัวของแสงมืดใหม่นะครับ ก็ไม่รู้จะแสงมาอย่างเดียวหรือเปล่านะ <laughs> ก็เป็นธีมฮาโลวีนนะไม่รู้ว่ากิจกรรมฮาโลวีนจะมาด้วยหรือเปล่านะ ถ้ามาก็โชคดีนะครับ เข้าสู่สัปดาห์ที่4แล้วนะครับสำหรับ โอ้เสียงมอไซค์ ผมมีเสียงเข้าขอไปด้วยนะครับ ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่4เรียบร้อยนะครับสำหรับ พูดติดขัดนิดนึงสำหรับการดองรูบี้ไปเปิดเกียร์คริสต์มาสกันนะครับ ก็อันนี้ ID ที่2เนาะ ก็จบลีกเหมือนเดิมฮะทองหนึ่ง <laughs> ทองหนึ่งเหมือนเดิม โอเค มี700รูบี้แล้ว <coughs> เดือนหน้าน่าจะอีกแบบ ให้ผมให้ดูตรงนี้ก่อน ก็ผมมีอยู่19ตัว login อีกหนึ่งนะก็จะเป็น20ตัวก็ น่าจะปั้นเอลซ่า max นะ น่าจะปั้นเอลซ่า max นะ หรือปั้นตัวอื่นดี เดี๋ยวผมน่าจะปั้นเอลซ่า max นั่นแหละ โอเค ก็ถ้าปั้นเอลซ่า max น่าจะดันหลีขึ้นยืนเพชร3ได้มั้ง หรือเปล่า โอเคไปต่อที่ ID ที่3กันเลยครับ มาต่อที่ ID ที่3กันก่อนเลยนะครับก็ มารับรูบี้ที่ปิดลีกกันID นี้ โอ้ยเสียงลมโอ้ย <coughs> เจ็บคอด้วย ID นี้น่าจะจบเพชร3นะ ก็เมื่อคืนดันลีกจบเพชร3นะครับนะโอเคเพชร3จริงด้วย โอเค ID นี้มี560รูบี้แล้ว อีกเดือนหนึ่งถ้าจบเพชร3เรื่อยๆก็ ได้เยอะอยู่นะ ก็เกียร์คริสต์มาสน่าจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเกียร์คริสต์มาสนะครับ เปิดได้เยอะก็ดีนะครับ ก็รูบี้ได้มาใครจะเปิดก็เปิดเลยนะครับถ้าใครอยากได้ตัวหรืออะไรอยู่นะครับหรือเกียร์ก็เปิดได้นะครับ เกียร์รอบนี้มันดีอยู่นะผมมองว่าดีเลยแหละ มองว่าดีเลยแหละ <coughs> เกาะของเอลซ่านี่มันบอกพลังชีวิตแล้วลดแร่แล้วก็หลบ skill นะ คือเป็นเกียร์ที่แบบ perfect ใส่ตัวอะไรก็ได้นะครับก็เกียร์พันคอนหนังสือเป็น พลังชีวิตหลบ skill แล้วก็ ลดเวลาสร้าง Ranger นะลด cooldown Ranger นะครับแล้วก็เกียร์ของเกรเป็น ลบลีกความเสียหาย critical นะลดความเสียหาย critical แล้วก็อัตราชาร์จ skill อัตราหลบ skill อันนี้ไอชิ้นนี้ ID หลักได้มา2ชิ้นนะครับก็ ยังหาตัวใส่ไม่ได้เลย <laughs> ก็เป็นเกียร์ สายเฉพาะตัวบินนะเป็น ถ้าใส่ตรงสายจริงๆก็เลียวนาดบินเลยครับ ผมยังเปิดไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ อันกุญแจเทพบิดาของ <laughs> เทพแห่งดวงดาวเนี่ย ใช้ได้ไหม มันแม่นยำเหรอมันน่าจะใส่ให้แบบ หมออะไรวะ บอสปราบผีปะ ทำไมน่าจะใช้ได้นะใช้ skill แล้วก็แม่นยำ ไม่ตีตัวบินหรือใส่ให้สายปกติก็ได้นะครับสายเวทปกติเลย ชุดของลูซี่มีพลังชีวิตป้องกันและหลบหลีกโอ้ยติดขัดนิดนึง ไอเฮียชิ้นนี้มัน เอาถ้าค่าพลังชีวิตเฉยๆเหรอ เกียร์อื่นยังดีกว่าเลยนะครับ <laughs> โล่ผมว่าโล่ยังดีมองอยู่ว่าดีกว่าที่ของเกรนี่ ใช้ได้นะ ตั้ง skill ลดแร่แล้วก็ความเร็วการโจมตี แต่ผู้เล่นใหม่น่าใช้ถ้าใส่ชิ้นนี้ไปช่องหลังก็ช่องกลางน่าต้องมีเกียร์หลบ skill นะครับ ต้องเป็นแบบรองเท้าของ รองเท้าอะไรนะจำไม่ได้ ผมมีไหมเนี่ย ไม่น่ามีนะหรือไม่ก็ถุงมือเซลลี่ก็ได้นะครับมีหลบ skill เหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับก็ ใครเปิดใครได้รูบี้ได้ไหมใครเปิดก็ขอให้โชคดีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ